โครงการมอบทุนการศึกษาจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ให้กับโรงเรียนเครือข่ายมูลนิธิยุวทูตความดี จังหวัดปทุมธานี
中国驻泰国大使馆助学金捐赠项目惠及巴吞他尼府善行之道学校网络助学金发放，六十九名学生，四所学校，善行之道中心支持。
ผู้อำนวยการนะคะจากโรงเรียนธัญ
ทุนการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ จะเป็นกำลังทางกายและกำลังทางใจที่สำคัญ ให้กับนักเรียนที่โชคดีทั้ง หกสิบเก้า คน ทำให้นักเรียนได้มีโอกาสในการเรียนรู้ เติบโตก้าวไปข้างหน้า ได้ทำตามความฝันอย่างมุ่งมั่น และเป็นส่วนหนึ่งของแรงจูงใจให้เรียนภาษาจีน เพราะภาษาจีนเป็นเสมือนสะพาน เชื่อมความสัมพันธ์และผูกมิตรกับเพื่อนชาวจีนในโอกาสต่อไป กับผมขอขอบพระคุณ คณะมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยที่มอบโอกาสดีๆให้กับเด็กในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนธัญสิทธิศิลป์ครับ โรงเรียนธัญสิทธิศิลป์ตั้งอยู่ในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
泰国巴吞他尼府ธัญญาอูลี县，隶属于巴吞他尼小学教育服务区办事处。
The school currently teaches from kindergarten to grade six in three curriculum: Mini English program, Intensive English program, and regular curriculum. Chinese for communication is taught as an additional subject at every elementary level.
ธัญญา实体学校始终秉承以人为本、学随发展的教育理念。
听我说谢谢你，因为有你温暖了四季。谢谢你，感谢有你，世界更美丽。我要谢谢你，因为有你，爱常在心底。谢谢你，感谢有你，把幸福传递。
นักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพ
นักเรียนก็ต้องเอ่อรู้ว่าตัวเองโชคดี แต่โชคดีนั้นมาพร้อมกับความขยันหมั่นเพียร การศึกษาสร้างแต่ผลดีผลได้ไม่เคยมีผลเสียกับใคร การศึกษาจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่นำพาให้ลูกผ่านได้ข้ามพ้นทุกอุปสรรคในชีวิต เปิดได้ทุกประตูในเส้นทางที่ลูกอยากไป ทำความฝันที่แม้จะอยู่แสนไกลก็ให้ไปถึงได้ด้วยการเรียนรู้การศึกษาการเล่าเรียน การตั้งใจมั่นและการขยันหมั่นเพียร
พวกเราจะนำทุนการศึกษานี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ นำไปเป็นค่าบำรุงการศึกษา ค่ารองเท้านักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเดินทางในการมาโรงเรียน และนำไปใช้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
ทุนการศึกษานี้มีทั้งมูลค่าและคุณค่าทางจิตใจ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว และให้พวกเราเรียนรู้ต่อได้อย่างมีความสุข พวกเราจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีตอบแทน และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ
ยุวทูตยุวทูตความดีบทบาทหน้าที่ประกอบดีงามทั้งการคิดการพูดกระทำทั้งการคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี เป็นคนไม่ควรจะความคิดแต่ขอสักนิดขอให้คิดดีดี ควรคิดแต่สิ่งกุศล ควรคิดแต่สิ่งกุศลคิดอุทิศตนคิดเป็นคนดี